โปรแกรมสั่งจิตพลิกชีวิต ด้วยปาฏิหาริย์แห่งการรักตัวเอง ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน ฟังและพูดตามในใจ หรือพูดออกเสียงก็ได้ ถ้าเกิดว่าฟังก่อนนอน ฟังแล้วหลับตามไปเลย ผ่อนคลายร่างกายของคุณ ผ่อนคลายทุกๆส่วน ผ่อนคลายจิตใจ ผ่อนคลาย ผ่อนคลายทุกอย่าง ปล่อยวางความกังวลออกไป ปล่อยวางความทุกข์ใจออกไป ปล่อยวางความเครียดออกไป รู้สึกว่าร่างกายเป็นเหมือนยางยืด ค่อยๆยืดออกช้าๆ ทุกครั้งที่ยืดออก รู้สึกเบาสบาย หายห่วง ยืดออก เบาสบาย เบาสบายที่สุด รู้สึกราวกับว่าตัวคุณนอนบนปุยเมฆ ปุยเมฆนี้พาคุณไปยังสวนแห่งหนึ่ง สวนนี้เต็มไปด้วยดอกไม้ คุณเดินลงมาและชื่นชมดอกไม้ รู้สึกดี รู้สึกมีความสุข เห็นดอกไม้มันสวยงามอีกครั้ง เห็นมันเบ่งบานอีกครั้ง เต็มไปด้วยดอกไม้ สีเหลือง สีแดง สีส้ม รู้สึกเบาสบาย และเย็นสบายที่สุด ลมแห่งความรักเพิ่งพัดมาแตะแก้มคุณ รู้สึกหายใจเต็มปอด รู้สึกสวยงามอีกครั้ง คุณนอนลงบนทุ่งหญ้าสีเขียว นอนลงแล้วเอนตัวให้สบาย ปล่อยตัวเองให้สบาย บนทุ่งดอกไม้ที่สวยงามนี้ เต็มไปด้วยลมพัด เต็มไปด้วยท้องฟ้าที่สวยงาม นอนอย่างสบายใจ หลับตา นอนอย่างสบายใจ รู้สึกหนักที่ตา คุณอยากจะพักผ่อนสักครู่ ปล่อยให้สายลม โอบอุ้มคุณด้วยความรัก ปล่อยให้ตัวเอง นอนหลับลึกลงไป หลับลึกลงไป ลึกลงไปอีก ตาของคุณหนักมาก ปล่อยให้หลับไปเลย รู้สึกเพียงแค่ความเบาสบาย เบาสบายที่สุด สงบที่สุด และพร้อมเปิดรับคำยืนยันเหล่านี้ ฉันรักตัวเองตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และในอนาคต ฉันรักตัวเอง ฉันเคารพตัวเอง ฉันเชื่อใจตัวเอง ฉันรักและยอมรับคุณค่าในตัวเองจริงๆ ฉันมองเห็นตัวเองเป็นที่หนึ่งเสมอ ฉันมองเห็นตัวเองเป็นคนมีคุณค่า ฉันเปล่งประกายอย่างที่สุด ฉันคือแสงสว่าง ฉันสมควรได้รับการปรบมือ ฉันเพียงพอแล้ว ฉันเหลือเฟือ ฉันรักตัวเอง ฉันขอบคุณตัวเองที่ยืนหยัดจนวันนี้ ไม่ว่าความเหนื่อยล้า เครียด เจ็บช้ำน้ำใจอะไรที่ผ่านมา ฉันให้อภัย ฉันเต็มใจให้อภัย ฉันให้อภัยตัวเองทุกเรื่อง ฉันตื่นรู้และเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง ฉันยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ว่าอะไรที่ผ่านมา ฉันให้อภัยคนอื่น ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันเข้าใจทุกบทเรียน ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันเมตตาตัวเอง ฉันกลับมาเห็นคุณค่าตัวเองอีกครั้ง ฉันกลับมาใส่ใจตัวเองอีกครั้ง พ่อแม่ทนุถนอมฉันมาตั้งแต่เกิด ฉันสมควรแล้วที่จะดูแลตัวเองให้ดี ฉันสมควรแล้วที่จะปกป้องจิตใจตัวเอง ฉันสมควรแล้วที่จะรักตัวเอง ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันอยู่กับตัวเอง ฉันเชื่อมต่อกับตัวตนสูงสุดของตัวเองอย่างแท้จริง ฉันกลับมาเชื่อมต่อกับตัวเองอีกครั้ง ไม่มีผู้ชนะหรือผู้แพ้ในตัวฉัน ตัวฉันก็คือตัวฉัน ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันกลายเป็นตัวตนสูงสุดของตัวฉันเอง ฉันเป็นตัวฉันอย่างแท้จริง ไม่มีใครชนะหรือแพ้ในตัวฉัน ทั้งหมดก็คือฉัน ทุกอย่างทำงานอย่างสอดคล้อง ทุกอย่างดำเนินไปได้ด้วยดี ทุกอย่างก็คือตัวฉัน ทุกอย่างทำงานอย่างสอดคล้อง ทุกอย่างทำงานด้วยความรัก ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตามในชีวิต ฉันเดินไปด้วยกันเสมอ ฉันทำทุกอย่างด้วยกันเสมอ ไม่มีการเอาชนะ ไม่มีการต่อต้าน มีเพียงการร่วมมือกันอย่างแท้จริง มีเพียงแค่ความสอดคล้อง มีเพียงแค่การเชื่อมต่อ และเข้าสู่ตัวตนของตัวฉันเอง ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเอง ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันเชื่อมต่อกับปัจจุบัน ฉันรักตัวเอง ฉันอนุญาตตัวเอง ให้เจอแต่สิ่งดีๆนับจากนี้ จากวันนี้เป็นต้นไป ฉันคือคนโชคดี จากวันนี้เป็นต้นไป ฉันเจอความรักความสัมพันธ์ที่ดี เป็นมิตร ใส่ใจและซื่อสัตย์กับฉัน จากวันนี้เป็นต้นไป ฉันพบรักแท้แห่งชีวิต จากวันนี้เป็นต้นไป ฉันรักทุกส่วนของร่างกาย ฉันรักทุกส่วนที่พ่อแม่ให้มา ฉันทนุถนอมทุกอย่างที่พ่อแม่ให้ ฉันรักตัวเองจริงๆ จากวันนี้เป็นต้นไป ประตูแห่งความรักความสัมพันธ์ ถูกเปิดออกโดยฉัน ด้วยความรักอันบริสุทธิ์ จากวันนี้เป็นต้นไป ฉันคือผู้พลิกปาฏิหาริย์แห่งการเงิน ฉันโชคดีตลอดไปนับจากนี้ ฉันรักตัวเองตั้งแต่อดีต ปัจจุบันและในอนาคต ฉันรักตัวเอง ฉันเคารพตัวเอง ฉันเชื่อใจตัวเอง ฉันรักและยอมรับคุณค่าในตัวเองจริงๆ ฉันมองเห็นตัวเองเป็นที่หนึ่งเสมอ ฉันมองเห็นตัวเองเป็นคนมีคุณค่า ฉันเปล่งประกายอย่างที่สุด ฉันคือแสงสว่าง ฉันสมควรได้รับการปรบมือ ฉันเพียงพอแล้ว ฉันเหลือเฟือ ฉันรักตัวเอง ฉันขอบคุณตัวเองที่ยืนหยัดจนวันนี้ ไม่ว่าความเหนื่อยล้า เครียด เจ็บช้ำน้ำใจอะไรที่ผ่านมา ฉันให้อภัย ฉันเต็มใจให้อภัย ฉันให้อภัยตัวเองทุกเรื่อง ฉันตื่นรู้และเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง ฉันยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ว่าอะไรที่ผ่านมา ฉันให้อภัยคนอื่น ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันเข้าใจทุกบทเรียน ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันเมตตาตัวเอง ฉันกลับมาเห็นคุณค่าตัวเองอีกครั้ง ฉันกลับมาใส่ใจตัวเองอีกครั้ง พ่อแม่ทนุถนอมฉันมาตั้งแต่เกิด ฉันสมควรแล้วที่จะดูแลตัวเองให้ดี ฉันสมควรแล้วที่จะปกป้องจิตใจตัวเอง ฉันสมควรแล้วที่จะรักตัวเอง ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันอยู่กับตัวเอง ฉันเชื่อมต่อกับตัวตนสูงสุดของตัวเองอย่างแท้จริง ฉันกลับมาเชื่อมต่อกับตัวเองอีกครั้ง ไม่มีผู้ชนะหรือผู้แพ้ในตัวฉัน ตัวฉันก็คือตัวฉัน ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันกลายเป็นตัวตนสูงสุดของตัวฉันเอง ฉันเป็นตัวฉันอย่างแท้จริง ไม่มีใครชนะหรือแพ้ในตัวฉัน ทั้งหมดก็คือฉัน ทุกอย่างทำงานอย่างสอดคล้อง ทุกอย่างดำเนินไปได้ด้วยดี ทุกอย่างก็คือตัวฉัน ทุกอย่างทำงานอย่างสอดคล้อง ทุกอย่างทำงานด้วยความรัก ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตามในชีวิต ฉันเดินไปด้วยกันเสมอ ฉันทำทุกอย่างด้วยกันเสมอ ไม่มีการเอาชนะ ไม่มีการต่อต้าน มีเพียงการร่วมมือกันอย่างแท้จริง มีเพียงแค่ความสอดคล้อง มีเพียงแค่การเชื่อมต่อ และเข้าสู่ตัวตนของตัวฉันเอง ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเอง ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันเชื่อมต่อกับปัจจุบัน ฉันรักตัวเอง ฉันอนุญาตตัวเอง ให้เจอแต่สิ่งดีๆนับจากนี้ จากวันนี้เป็นต้นไป ฉันคือคนโชคดี จากวันนี้เป็นต้นไป ฉันเจอความรักความสัมพันธ์ที่ดี เป็นมิตร ใส่ใจและซื่อสัตย์กับฉัน จากวันนี้เป็นต้นไป ฉันพบรักแท้แห่งชีวิต จากวันนี้เป็นต้นไป ฉันรักทุกส่วนของร่างกาย ฉันรักทุกส่วนที่พ่อแม่ให้มา ฉันทนุถนอมทุกอย่างที่พ่อแม่ให้ ฉันรักตัวเองจริงๆ จากวันนี้เป็นต้นไป ประตูแห่งความรักความสัมพันธ์ ถูกเปิดออกโดยฉัน ด้วยความรักอันบริสุทธิ์ จากวันนี้เป็นต้นไป ฉันคือผู้พลิกปาฏิหาริย์แห่งการเงิน ฉันโชคดีตลอดไปนับจากนี้ ฉันรักตัวเองตั้งแต่อดีต ปัจจุบันและในอนาคต ฉันรักตัวเอง ฉันเคารพตัวเอง ฉันเชื่อใจตัวเอง ฉันรักและยอมรับคุณค่าในตัวเองจริงๆ ฉันมองเห็นตัวเองเป็นที่หนึ่งเสมอ ฉันมองเห็นตัวเองเป็นคนมีคุณค่า ฉันเปล่งประกายอย่างที่สุด ฉันคือแสงสว่าง ฉันสมควรได้รับการปรบมือ ฉันเพียงพอแล้ว ฉันเหลือเฟือ ฉันรักตัวเอง ฉันขอบคุณตัวเองที่ยืนหยัดจนวันนี้ ไม่ว่าความเหนื่อยล้า เครียด เจ็บช้ำน้ำใจอะไรที่ผ่านมา ฉันให้อภัย ฉันเต็มใจให้อภัย ฉันให้อภัยตัวเองทุกเรื่อง ฉันตื่นรู้และเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง ฉันยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ว่าอะไรที่ผ่านมา ฉันให้อภัยคนอื่น ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันเข้าใจทุกบทเรียน ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันเมตตาตัวเอง ฉันกลับมาเห็นคุณค่าตัวเองอีกครั้ง ฉันกลับมาใส่ใจตัวเองอีกครั้ง พ่อแม่ทนุถนอมฉันมาตั้งแต่เกิด ฉันสมควรแล้วที่จะดูแลตัวเองให้ดี ฉันสมควรแล้วที่จะปกป้องจิตใจตัวเอง ฉันสมควรแล้วที่จะรักตัวเอง ซึมซับข้อความทั้งหมดนี้ และปล่อยให้พลังแห่งการรักตัวเอง เยียวยาในร่างกายและจิตใจ